ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับตัว UPS รุ่นใหม่นะครับ รุ่น UPS เก้าสิบสาม ที ที่เป็นลูกผสมระหว่างตัว เก้าสิบสาม อี กับ เก้าสิบสาม พี อาร์ ทำไมคำว่าลูกผสมทำไมถึงเป็นลูกผสมนะครับ ก็คือว่า เก้าสิบสาม พี อาร์ เนี่ยลักษณะของตัว power module เนี่ยเขาจะเป็นในลักษณะเป็น modular คือข้างในเครื่อง สี่สิบ เค ตัวเนี้ยเขาจะแบ่งเป็นตัว power module สอง ชุดอยู่ข้างใน ทำงานขนานกันเปรียบเสมือนว่า UPS หนึ่ง เครื่องเนี่ย มีตัว UPS ตัวเล็กๆ สี่สิบ เค อยู่ สอง เครื่องอยู่ภายในตัวเดียว เกิดถ้ามีโมดูลใดโมดูลหนึ่งเสียเนี่ยแล้วโหลดเราไม่เกินเนี่ยอีโมดูลมันรับแทนได้นะครับ ตัวหน้าจอหน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอรุ่นใหม่เลย ที่เป็นรุ่น touch screen เมนูการเข้าถึงนะครับก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด หก เมนู ใน หก เมนูเนี่ยนะครับก็จะเหมือน UPS ทั่วไปก็คือเราสามารถที่จะเข้าไปดูค่าแรงดันทางด้าน Input กระแสทางด้าน Input Output นะครับ Bypass แล้วก็แบตเตอรี่ได้นะครับ ส่วน Load Off เนี่ยเป็นคำสั่งที่ใช้ในการปิดเครื่องนะครับ ถ้าต้องการที่จะทำการ shutdown ตัวระบบนะครับ ให้เรากดไปที่ปุ่ม Load Off นะครับ ครับ คราวนี้มาดู ทางด้านหลังเครื่องนะครับว่าทางด้าน physical ของตัวเครื่องเนี่ยมันจะมีจุดไหนบ้างนะครับนะครับแบตเตอรี่ในโครงการที่เราใช้นะฮะจะเป็นแบตเตอรี่ Leoch ขนาด สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์อาวร์ จำนวน สามสิบหก ก้อน
ทำไมเราถึงเลือกแบต ดี เจ เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์ ตัวนี้ เนื่องจากว่าในค่าของการที่ลูกค้าต้องการ backup นะครับ วัตต์ per cell เนี่ยทาง ดี เจ เอ็ม หนึ่งสองหนึ่งห้าศูนย์ เนี่ยสามารถ supply ให้กับ UPS แปดสิบ เค ได้เพียงพอ แล้วในเรื่องของการชาร์จไฟเนี่ยก็ค่อนข้างเหมาะสม
ซึ่งการต่อแบตเตอรี่ในชุดนี้จะมีสาย สาม เส้นนะครับ ก็คือสายบวกสายลบและสาย neutral นะครับจำเป็นต้องมี neutral เข้ามา ก็จะผ่านตัวเบรกเกอร์ตัวตัวนี้ หนึ่ง ตัวนะครับ ผ่านตัวเบรกเกอร์ตัวนี้ หนึ่ง ตัว แล้วก็เข้าสู่ตัวแบตเตอรี่ทั้งหมด สามสิบหก ก้อน ในใน shelf นะครับ ส่วนทางด้าน Input นะฮะ Input ส่วนนี้เราจะดึงไฟมาจากตู้ด้านบนนะครับ ก็คือตู้ Input ด้านบน คือเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับเป็น Input ส่วนเส้นที่สองนะครับ เส้นชุดที่สองเป็นชุดเส้นชุด Output นะครับ ก็จะดึงมาจากตัวด้านบนนี้นะครับ ก็จะวิ่งวิ่งจากตัว UPS Output จ่ายไฟมาที่หัวเบรกเกอร์ แล้วก็จ่ายออกสู่ตัวโหลดย่อยต่างๆ รุ่น เก้าสิบสาม ที เขาจะมีเบรกเกอร์ให้ทั้งหมด ยกเว้นแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ต้องใช้ external นะครับ มาดูด้านบนนะครับ ด้านบนเนี่ยเราจะมีslot bay อยู่ทั้งหมด สอง สล็อตนะครับ ทั้งทั้งสองสล็อตตอนนี้เราใส่ตัวการ์ด option ให้ลูกค้าทั้งหมด สอง การ์ดนะครับ การ์ดแรกก็คือ mini slot หนึ่งก็คือตัวการ์ดรีเลย์นะครับ การ์ดรีเลย์ตัวนี้เอาไว้ใช้ในการส่ง Direct Contact Output ตัวอุปกรณ์ alert ตัว alarm ตัว bell ตัวต่างๆ ตัวไฟ lamp ต่างๆ เพื่อบอก status ของ UPS นะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับ จะเป็นการ์ด Network นะครับ การ์ด network ตัวนี้สำหรับที่ใช้ในการต่อมอนิเตอร์นะครับผ่านตัว ไอ พี address นะครับซึ่งตัวการ์ดตัวนี้เราจะรองรับ โปรโตคอลค่อนข้างหลากหลายนะครับอย่างแรกก็คือโปรโตคอล เอส เอ็น เอ็ม พี โปรโตคอล Modbus นะครับโปรโตคอล Modbus เอส เอ็น เอ็ม พี อ่ะ Modbus ที ซี พี Modbus JBus นะครับตัวนี้ BACnet ก็ได้นะครับตัวนี้รองรับทั้งหมดในช่วงนี้ในส่วนนี้สำหรับเครื่องขนานอนาคตนะครับถ้าลูกค้าต้องการเครื่อง ยู พี เอส เพิ่มขึ้นอย่างเช่นอย่าง แปดสิบ เค ตัวนี้ เราต้องการที่จะขนานอีกเครื่องหนึ่งเพื่อใช้ในการ redundant ในอนาคตนะครับผมเราสามารถที่จะต่อ ผ่านตัวสล็อตตัวนี้โดยที่ไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้ออุปกรณ์หรือว่าการ์ดอะไรมาเพิ่มลูกค้ามีอีกเครื่องหนึ่งมาตั้งอยู่ข้างๆเดินสายตรงเนี้ย หากับอีกเครื่องหนึ่ง อีกเครื่องเนี่ยสามารถที่จะทำขนานกับอีกเครื่องหนึ่งได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องมีการ option มานะครับโดยที่เครื่องรองรับไปอยู่แล้ว นะฮะ โอเคก็จะประมาณนี้ครับผม